ถืออะไรบ้างนะครับ ถามว่าตัวไหนชอบที่สุดเนี่ย ณ วันนี้นะครับ ผมคงตอบเหมือนเดิมว่าเป็น Microsoft โลกเรามันไม่ใช้ Microsoft ไม่ได้แล้วพี่คิด คำถามก็คือ
อืม
วันนี้ Microsoft เป็นอะไรในโลกนี้ Microsoft เนี่ยมันคือภาษาของการทำงานโลกนี้ไปแล้ว ถ้าไม่เชื่อ
อืม
ถ้าไม่เชื่อวันนี้ลองไปขอสินเชื่อที่ธนาคารดูก็ได้นะครับ แล้วก็ทำงบการเงินลงในโปรแกรมสักตัวหนึ่งอะเอาเป็น Macro Hard Excel ก็ได้ แล้วส่งไปให้ธนาคาร ธนาคารก็จะบอกว่าช่วยไปแก้มาเป็น Microsoft Excel Format ได้ไหม
<chuckles>
เพราะมันคือภาษา คือก่อนหน้านี้ผมหาตัวที่สองมาชนกับ Microsoft ไม่ได้เลยพี่คิด จนกระทั่งผมนั่งคิดนอนคิดกับ Google ประมาณปีหนึ่ง ตลาด Wall Street นะครับบอกว่า Google แย่มากนะครับ valuation เอาไป สิบเจ็ด เท่า พี อี อย่างเงี้ยนะครับ สิบเจ็ด เท่า แต่ทุกคนมันยังใช้งานอยู่อ่ะหนึ่งอย่างที่เป็นสัญญาณที่ชัดมากๆ แต่ว่า Google ไม่ได้เขียนลงใน annual report เลย คือ Google พยายามวางกับดักให้คนใช้ product ของเขาแล้วเลิกไม่ได้ตลอดกาลผมก็ไม่เคยเห็นใครที่ใช้ YouTube Premium แล้ววนกลับมาใช้ YouTube ธรรมดา แล้วทุกวันนี้คุณก็จะเห็นว่า Google พยายามหลอกล่อให้คุณใช้ YouTube Premium ฟรีมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณติดแล้วหนึ่งครั้ง มันถอยยากมากพี่คิด
Follow the money.
เดี๋ยวโหเนี่ย Visa พี แอนด์ จี นะครับ Google Amazon Microsoft มีหมดเลยนะครับ SoFi ด้วย Tesla McDonald's
เยอะมาก
อยากถามเผื่อเป็นแฟน Trader เค พี ทุกคน แล้วเทอร์โบนี้ครับ หุ้นรายตัวในพอร์ตที่เทอร์โบพูดเนี่ย วันนี้ถืออะไรบ้างครับ ชอบตัวไหนที่สุด
อืม ถืออะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะคล้ายๆกับในพอร์ตช่องนะครับ ก็คือมันมีประมาณสมมุตินะ
อืม
อันนี้ผมผม list อาจจะจำได้ไม่หมดนะ ก็พวก Microsoft Google Visa McDonald's Coke นะครับ แล้วก็
อืม
พี แอนด์ จี หลักๆประมาณนี้หลักๆประมาณนี้พี่คริส แต่ถามว่าตัวไหนชอบที่สุดเนี่ยณวันนี้นะครับ
อืม
ผมคงตอบเหมือนเดิมว่าเป็น Microsoft
อืม
พี่คิด
โอเค เพราะ อ่า เมื่อกี้พูดแล้ว เพราะว่า ถ้าชอบมันมาก ทำไมถึงคิดว่ามันจะลงมา ร้อยแปดสิบ ล่ะ ฮะ <chuckles>
อืม อย่างที่ผมบอกพี่คริส
เนอะเพราะว่า อืม
ต่อให้ อ่า ต่อ อย่าง อย่าง อย่างเงี้ย ผมว่ารู้เหมือนกันว่าพี่คริสเนี่ยชอบหุ้น Tesla คำถามก็คือ แล้วพี่คริส
อืม
แบบไม่เชื่อจริงๆหรอว่า Tesla จะ correction กลับมา มันจะขึ้นอย่างเดียว ห้าสิบ ปีไหมก็เป็นไป
มันเกิดแล้วเกิดเกิดขึ้นแล้ว Tesla correction แล้ว
อืม
แต่พี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่แซวว่าเห็นว่าเราเล็งที่
นะครับ
ร้อยแปดสิบ ไง แต่ว่าส่วนส่วนส่วนใหญ่พี่เวลาเวลาเติมอ่ะพี่ไม่ได้มีแบบ target ในใจขนาดนั้นหรอก พี่ดูว่าเออระยะสั้นเมื่อไหร่มันเหมือนมี support มีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดูกราฟหน่อยก็ค่อยซื้อแล้วก็ทยอยซื้อทีละน้อยทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงก็มีแชร์ว่าจริงพี่ก็เป็นสายขาย put option ด้วย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คือพี่อ่าไม่ได้มี
อ๋อ
target อะไรขนาดนั้น คือพี่ขาย put option ก่อน ถ้ามันโดน exercise พี่ก็รับหุ้นที่ราคาต่ำแต่ว่าอ่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มาจดจ้องแล้วก็ไปกด trigger ซื้ออะไรกันขนาดนั้นรายวันอะไรกันนะไม่ได้ไม่ได้ซื้อรายวัน อืมครับ
โอเค นะครับ
ก็มาที่ Microsoft เมื่อกี้พี่พี่แค่ถามแซวว่าเออทำไมถึงคิดร้อยแปดสิบแต่ว่าจริงแล้วทำไมเลยเหตุผลอะไรที่ชอบ
โอเคโอเค
Microsoft ที่สุด
ผมมองว่า ในชั่วชีวิตของผมแล้วกันนะ ใน ในช่วงอายุ อายุของผมเนี่ย โลกเรามัน มันไม่ใช้ Microsoft ไม่ได้แล้วพี่คิด เขา เขาฝังลึกเกินไปแล้วนะครับ คือหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่จริง วันนี้แบบบางบริษัทใช้
อืม
Mac โอ เอส ใช้คอม Apple แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ <chuckles> เดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วอะใช่นะครับ story ประมาณนี้อาจจะโจมตี Microsoft ได้อยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้คือรายได้จาก Windows โอ เอส อะของ Microsoft มันน้อยมากนะครับ Windows โอ เอส ก็คือไอ้พวกระบบปฏิบัติการที่เราใช้กันในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองนะครับ คำถามก็คือวันนี้
อืม
Microsoft เป็นอะไรในโลกนี้นะครับ Microsoft เนี่ยมันคือภาษาของการทำงานโลกนี้ไปแล้วนะครับ เช่นวันนี้เกิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็โดนสอนให้ใช้ Microsoft Word Excel PowerPoint ใช่ไหมครับ บางคนบอกอ๋อผมเขียนโค้ดอ๋อคุณก็ใช้
อืม
GitHub ถูกไหมก็เสร็จ Microsoft Copilot โดนไปอีกนะครับสมมุติว่าคุณทำงานมาเนี่ย
อืม
เอาง่ายๆเลยตัวอย่างวันนี้นะครับ สมมติว่าบริษัทของคุณเนี่ยเป็น partner กับ Microsoft ซึ่งก็มีโอกาสสูงมากที่บริษัทของคุณจะเป็น partner กับ Microsoft นะครับ ในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็แบบกับ Microsoft ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งก็จะต้องมีพื้นที่เก็บงาน ในยุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่การเก็บข้อมูลบนกระดาษอีกแล้วนะครับ รวมถึงไม่ได้เป็นยุคของการเก็บข้อมูลบนคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศอีกแล้ว
อืม
มันเป็นการเก็บข้อมูลในตึกสักตึกหนึ่งที่เรียกว่า Data Center
อืม
ถูกไหมครับ ซึ่งไอ้ Microsoft เนี่ยเป็นคนรับจ้างดูแลตรงนี้ให้นะครับ แปลว่าถ้าวันนี้ Microsoft ระเบิดตัวเองตุ้ม วันนี้ตื่นเช้ามาไม่มี Microsoft อีกแล้วบนโลกเนี่ย ธุรกิจทั้งโลกพังนะครับ เพราะว่าทำงานไม่ได้ แค่สตาร์ทคอมยังไม่ได้เลย
อืม
ส่งงานก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าโลกเรามันมาไกลเกินไปแล้วพี่คริส ที่จะถอน
อืม
Microsoft ออกไป เพราะว่ามันฝังอย่างนี้หมดเลย ยิ่งทุกวันนี้ Microsoft ไปซื้อ LinkedIn เข้ามา คำถามก็คือสมมติอยู่ในอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับ จะไปหางานเนี่ย เขา เขาขอดูโปรไฟล์ผ่าน LinkedIn ก่อน ในไทยก็เป็นดูผ่าน LinkedIn ก่อน แปลว่า LinkedIn เนี่ยคือภาษาของการทำงานไปแล้วเหมือนกันของ Microsoft
อืม
อืม
อืม โอเค อ่าพี่เข้าใจในมุมนั้นเนอะว่าทุกคนใช้
อืม
Microsoft แล้วเป็นภาษาในการสื่อสารนะครับ
อืม
ฝังอยู่ทุกที่นี่พี่เข้าใจ แล้วก็หลายที่ผ่านมามีหลายคนพยายามจะเอาโปรแกรมต่างๆ มาใช้แทน สุดท้ายก็โดน Microsoft โค่นอยู่ดี เราเห็นหลายๆคนพยายามในช่วง โควิดนะมี Zoom มีอะไรเข้ามานะพยายามจะใช้แบบเฮ้ยคนต้องไป
อืม
Zoom นะโลกต้อง run on Zoom มันก็ยัง
อืม
ยังสู้สุดท้ายนี้พอผ่านไปแป๊บนึงก็ Teams นะกลายเป็นว่าการประชุมการอะไรก็
อืม
Teams Google จะออก Google Sheet Google อะไรต่างๆมานะ
อืม
ก็ยังเป็นคนส่วนน้อยที่ใช้นะ คนก็ยังติด Microsoft มากกว่าใช่ไหมครับอ่ะสุดท้ายมันเป็นการทำงานการสื่อสารทุกอย่างพี่เข้าใจที่เทอร์โบบอก
อืม อืม
แต่ถ้าพี่จะขออนุญาตใช้ argument อีกหนึ่งเรื่องอันนี้พี่ขออนุญาต
อืม
challenge อ่ะในมุมมองกลับไป
ได้ได้ได้
อ่าอย่างที่คุณป๊อปถามมาเลยว่าอีลอน มัสเนี่ยเขาบอกว่าโอเค Microsoft เป็นบริษัทที่ใหญ่นะ แต่ปัญหาของ
อืม
Microsoft คือมันมัน run on เพราะมันเป็นซอฟต์แวร์อย่างที่เทอร์โบบอก มันไปฝังทุกที่แต่มันเป็นซอฟต์แวร์เลย
อืม อืม
มันเป็นไปได้ไหมว่ายุค เอ ไอ เนี่ย มันจะมีบริษัทที่
อืม
Copy การทำงานของ Microsoft ได้หมดนะครับ ในมุมมองพี่คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะ Copy ได้นะเป็นซอฟต์แวร์ แต่ว่ามันจะทำยังไงให้มันไปฝังอยู่ในทุกองค์กรทุกการใช้งาน อันนี้พี่ไม่แน่ใจเขาจะมีวิธียังไง แต่ในมุมมองของเทอร์โบเนี่ยมองว่ามันเป็น threat หรือเปล่า การที่ Microsoft ทุกอย่างมัน run on software เป็นส่วนใหญ่ business ของเขา
โอเค ตอบคำถามแรกก่อนพี่คริสถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับผมตอบในมุมของคนถือหุ้น
อืม
Microsoft นะพี่เป็นไปได้ในยุคนี้เป็นไปได้นะครับแต่โอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมมองว่ายากมากพี่คิดเอาแค่เหตุผลสองอย่างที่นึกออกไวๆตอนนี้อันนี้ไม่ได้ทำการบ้านมานะครับแต่ว่าสองอย่างเนี่ยเป็นเหตุผลไวๆอย่างแรกเนี่ยคือคำถามก็คือทำไมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
Microsoft ถึงชนะทุกเกมนะครับ
อืม
Zoom มา Microsoft ก็ทีมถึงมันจะมาช้าหน่อยนะพี่คิดแต่มันก็ชนะนะครับจะอะไรก็ชนะแต่ว่าแต่ช้าแต่ช้าแอบช้านิดนึงสัก
ใช่
สองสาม ปีอะไรเงี้ยคำตอบง่ายๆเลยคือ
อืม
Microsoft มีตังค์เยอะครับการที่เขารวยเนี่ยการที่เขามีตังค์เยอะเนี่ยแปลว่าเขามีเวลาในการแก้เกมได้เยอะนะครับวันนี้โอเคคุณอาจจะเป็นบริษัท
<chuckles> โอเค
tech เจ้าใหม่สตาร์ทอัพมาเลยนะครับได้เงินระดมทุนมานะครับแล้วต้องมาชนกับ Microsoft การที่คุณจะชนกับ
อืม
Microsoft แล้วมาแทนได้เนี่ยคือคุณต้องชนจน Microsoft ตังค์หมดแล้วตายไปนะครับคือหมดแล้วอะวันนี้แบบ
อืม
Microsoft แบบโหมีตังค์สามแสนล้านทุ่มหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยแพ้เงิน gen ใหม่จาก Windows แพ้เงินจาก Azure ปั๊มทุกอะไรมาเนี่ยแพ้แพ้แพ้หมดเลยคือสู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ถามว่าใครที่จะมีเงินเยอะขนาดนั้นมาฟัดกับ Microsoft และพอเราดูในโลกแห่งความเป็นจริงพี่คริสมันกลายเป็นว่าพอจะเริ่มฟัดปุ๊บ Microsoft ขอซื้อเลยนะครับ
เออเขามีทางออกให้นะ
คำคำ ใช่คำถามก็คือถ้าวันนี้พี่คิด
การมีเงินเยอะมันสบายนะ
ใช่พี่คริสคำถามก็คือในวันนี้พี่คริสอาจจะเป็น
สายป่านยาว ซื้อเขาก็ได้
ซี อี โอ สตาร์ทอัพไฟแรงแมคโครฮาร์ดก็จริงนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าวันนี้ Microsoft บอกอ่ะเอาเงินไปหมื่นล้านแล้วกลับไปนอนที่บ้านไปเฉยๆ
อืม
พี่คิดเอาปะ หมื่นล้าน
พี่เอาอยู่แล้ว แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาเขาไม่แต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 ่ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาจะสร้างสตาร์ทอัพที่ไปสู้กับ
เอาอยู่แล้ว
Microsoft ได้ถึง Microsoft ต้องมายื่น
อืม
offer ให้เขาจะไม่ใช่คนธรรมดาไงเทอร์โบส่วนใหญ่คนพวกนั้นมันบ้าคนพวกนั้นมันบ้าถึงขั้นมันแบบ
อืม อา มันบ้า
มันไม่ได้อยากได้หมื่นล้านไปนอนที่บ้านหรอก มันอยากจะสร้างประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย พี่ก็คิดว่ามัน พี่ก็สุดท้ายเงินมันมันแน่นอนดีแล้วที่เขามีเขาแก้ปัญหาได้แน่นอนหลายหลายทางแต่ว่าไปซื้อเขาเลยเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยพี่ยังไม่ค่อยมั่นใจนะแต่โอเคเข้าใจมุมมองเทอร์โบอืม
โอเค โอเค อันนี้ อันนี้แรก อันนี้ อันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อแรกข้อแรก
อ่านี่ข้อที่หนึ่งอ่าแต่มีอีกอีกโหมดหนึ่งเนาะอืม
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ มีคนบ้าเป็นไปได้
อืม
อย่าง Elon Musk เงี้ย เป็นไปได้ potential นะครับเป็นไปได้
อืม <chuckles>
แต่ยาก ยากเพราะว่าในวันนั้นเนี่ย
เฮ้ยแต่แต่พี่ขอบอกนะโทษนะครับทุกคน
อืม
พี่ขอเสริมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างที่ผมคิดเลยเพราะว่าเรามี scale เอ ไอ นะสตาร์ทอัพวัยรุ่นนะอายุเท่าเท่าเทอร์โบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยสตาร์ทอัพแสนล้านไปแล้วสุดท้ายโดน
อืม
Meta บอกเลยเฮ้ยเอาเงินหมื่นล้านมาจอยกับกูก็อ่าก็รับเหมือนกันนะเขาก็
ใช่
exit ไปไปไปช่วยกับ Meta เพราะฉะนั้นอันเนี้ย Meta ก็ recruit สำเร็จเพราะฉะนั้นโอเคพี่ในมุมมองพี่พี่ไม่ได้หมายความมันไม่ไม่มีทางเกิดขึ้นแต่ว่าก็ก็เคสที่เธอบอกเทอร์โบยกตัวอย่างเนี่ยครับท่านผู้ฟังก็คือมีเกิดขึ้นจริงแล้วที่บริษัท
อืม
Mag เซเว่น บริษัทใหญ่ที่มีเงินเยอะเนี่ยก็ซื้อสตาร์ทอัพที่เป็น threat เนี่ยเข้ามาเลยมาอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันอ่าโอเคอันนี้อ่าข้อสองเทอร์โบแล้วอย่างที่สองที่ทำให้มั่นใจว่าจะไม่โดน disrupt คือ
ข้อสองนะครับ สมมุติว่ามันบังเอิญมีคนบ้าๆบอๆขึ้นมางัดกับเขาจริงๆ
อืม
แบบซื้อยัดเงินแสนล้านไม่เอาจะสู้อะไรเงี้ย
อืม
ประเด็นเนี่ยคือมันไม่ได้อยู่ที่ตัวตัวโปรแกรมหรือตัวซอฟต์แวร์ของคุณอย่างเดียวนะครับ ว่าเจ๋งหรือเปล่า ทุกวันนี้มีอย่างหลายอย่างที่เจ๋งกว่า
อืม
Microsoft แน่นอน ของที่ดีกว่า Microsoft Teams ก็มี ถูกไหมครับ มีเยอะแยะอย่างเงี้ย Microsoft Azure อ้าวมันก็มี เอ ดับเบิลยู เอส มี Google Cloud Platform ถูกไหมครับ มี Oracle มี Huawei มันก็มีหลายเจ้า คำถามคือทำไม Microsoft ยังไม่ตายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Microsoft มันเป็นภาษาในการคุยกัน
อืม
ถูกไหม วันนี้คุณคิดค้นภาษาที่เจ๋งที่สุดของคุณได้เลยนะครับ แต่มันก็เจ๋งแค่ของคุณไง ถ้าเกิดว่าโดยส่วนใหญ่บนโลกนี้ยังพูดเป็นภาษา Microsoft อยู่อะ แล้ววันนี้คุณพูดภาษาที่เจ๋งที่สุดของคุณคนเดียวอะ มันคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าไม่เชื่อ
อืม
ถ้าไม่เชื่อวันนี้ลองไปขอสินเชื่อที่ธนาคารดูก็ได้นะครับ แล้วก็ทำงบการเงินนะครับ ลงในลงในโปรแกรมสักตัวหนึ่งอะ เอาเป็น Macro Hard Excel ก็ได้นะครับ แล้วส่งไปให้ธนาคารนะครับ ธนาคารก็จะบอกว่าช่วยไปแก้มาเป็น Microsoft Excel Format ได้ไหม
<chuckles>
เพราะมันคือภาษาเท่านั้นเองนะครับ
เออ
ยกเว้นว่าไอ้คนบ้าๆคนนั้นน่ะจะสามารถล็อบบี้ให้คนส่วนใหญ่ใช้ภาษาของเขาได้พี่คริส
โอเค อืม
มันเลยบอยเป็นไปได้เป็นไปได้
ก็คือคือเหตุผลที่จะล็อบบี้ทุกคนใช้ที่พี่พี่บอกว่าซอฟต์แวร์มันน่าจะแบบทำก๊อปได้แต่เหตุผลที่จะทำให้คนใช้ทั้งหมดอ่ะคือวันนี้
อืม
Microsoft มันอยู่ที่แล้วถ้าเหตุผลเดียวที่จะทำให้คนเปลี่ยนคือมันต้องดีกว่ามากๆเลยอ่ะซึ่งเทอร์โบบอกว่ากว่าจะดีกว่ามากๆเนี่ย Microsoft มีเวลาและมีเงินทุนก็คือหวังว่าถ้าอันนั้นมันไม่ได้ดีกว่ามากเนี่ยดีกว่าแค่นิดเดียวคนกว่าคนจะค่อยๆเปลี่ยนไปอ่ะ Microsoft ก็ผลิตอันที่ดีกว่าออกมาแล้วถูกไหมอืม
ถูก ใช่ครับ
อืมโอเค ใช่ เพราะฉะนั้นมันยากมากที่ถ้าจะนำหรือ disrupt Microsoft ได้มันต้องดีกว่าให้ขาดไปเลยอย่าง Zoom เนี่ยตอนนั้นเขาได้ advantage ของการที่เกิดโควิดเนอะทำให้คนไปลองใช้ของเขาเยอะเนี่ย แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
พอมันไม่ได้ได้เปรียบกว่าหรือมันใช้ได้ดีกว่าสุดท้ายทุกคนมี Microsoft อยู่หน้าเครื่องอ่ะ คืออยู่
อืม
ไม่ต้องโหลดเลยนะ ก็แบบว่ามีมีทีมอยู่เนี่ย มันก็เปิดใช้คนฝั่งตรงข้ามเราจะคุยเขาก็ใช้ทีม มันก็จบเลยนะ
อืม
มันก็
อืม
ไม่ได้มีใครใช้ Zoom อะไรเงี้ยก็เข้าใจเทอร์โบนะอันนี้ อืมเป็นโหมดโหมดที่สำคัญมากอืม
ใช่ คือตังค์ <chuckles> โหมดคือตังค์ <laughs>
อ่ะ งั้นวันนี้ Microsoft นะเบอร์หนึ่งเลยนะครับ วันนี้อ่าอาจจะเวลาน้อยแต่ว่างั้นให้เทอร์โบลองหยิบอีกสักตัวไหมมีหุ้นตัวไหนสักตัวรายตัวที่เทอร์โบเชื่อเป็นเป็นตัวที่สองแล้วก็กะจะถือยาวมากๆอย่างที่เทอร์โบบอกเลย
อืม ผมว่าตัวที่สองเนี่ยเพิ่งมาเลย คือก่อนหน้านี้ผมหาตัวที่สองมาชนกับ Microsoft ไม่ได้เลยพี่คิด เพราะว่าชอบไม่เท่า
อืม
จนกระทั่งผมนั่งคิดนอนคิดกับ Google ประมาณปีหนึ่งนะครับ
อืม
ผมทำคลิป Google ครั้งแรกคือเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
แล้วก็มาซื้อครั้งแรกวันที่สาม อ่า มิถุนายนนะครับ
อืม
เพราะว่านะครับ Google ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีนะครับ เป็นหุ้นที่ valuation มัน มันถูกเกินความเป็นจริงไปมากๆพี่คิด
อืมมันโดนกดดันจากเรื่อง
growth ของ
เอ ไอ เนอะอืมตอนนั้น
ใช่ ทุกคนมี story เดียวกันว่าแบบมันจะตาย โดน disrupt Cloud แพ้ เอ Amazon เอ ดับเบิลยู เอส แพ้ Microsoft Azure นะครับ YouTube โดน TikTok แย่ง Search โดน ChatGPT คือทุกอย่างดู โอ้โห บริษัทนี้แม่งแย่มาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลย flashback ไปเหมือนกับภาพตอน Meta ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ทุกคนมองว่ามันจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยมานั่งดู เฮ้ย มันจริงหรือเปล่านะครับ คำถาม คำถามเวลาที่คนคิดทั้งโลกเนี่ยคิดเงี้ย
อืม
คือมันจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็นั่งดูชาวบ้าน คือผมเป็นคนที่เชื่อตาตัวเองนะครับ ก็คือไปนั่งดูว่า เอ้ย ทุกวันนี้คนมันเล่น TikTok มากกว่า YouTube จริงไหม ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อาจจะเป็นไปได้ในไทย แต่ว่าคนที่ดู YouTube เขาก็ยังดู YouTube อยู่นะครับ คือไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่าเล่น TikTok แล้วไม่เล่น YouTube เลย บางทีดูทั้งสองอย่างนะครับ แล้วตอนนี้สงครามระหว่าง YouTube กับ TikTok มันอาจจะแบบแอบแบ่ง แบ่งพื้นที่กันได้แล้วด้วยนะครับ ผมเห็นบางคนเนี่ย เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยดู YouTube Short เขาไม่ข้ามมา TikTok นะครับ เขาบอกว่าเขาชอบคอนเทนต์บน YouTube Short มากกว่า
อืม
แปลว่าสงครามตรงนี้มันจบไปแล้วนะครับ เรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ เรื่อง เอ ไอ อย่างเงี้ย เราก็โอเค ปีที่แล้วก็อาจจะใช่นะครับ
อืม
ดูทรงแล้ว ChatGPT ตี Google แตกเลยนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ ตอนนี้กลายเป็น Gemini โผล่เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองไปดูในโซเชียลนะครับ
อืม
หรือว่าดูใน TikTok วันนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีคอนเทนต์ประมาณว่าแบบสอนใช้ prompt นู่น prompt นี้นะครับ แทบจะทุกคนสอนใช้
อืม
prompt บน Gemini เพราะมันใช้ง่าย
อืมเหรอครับอืม
นะครับ ใช่ ไอ้ Nano Banana ครับที่แต่งรูป
ใช้ง่ายกว่า อืม
อืม นะครับผม
โอเค
เอ้ย ตลาด Wall Street นะครับ บอกว่า Google แย่มากนะครับ valuation เอาไป สิบเจ็ด เท่า พี อี อย่างเงี้ยนะครับ สิบเจ็ด เท่านะครับ แต่ทุกคนมันยังใช้งานอยู่อ่ะพี่คริส ผมก็เลยมองว่า เฮ้ยมันไม่ได้
สิบเจ็ดเท่าถูกมากอืม
ใช่ แล้วก็มีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างที่เป็นสัญญาณที่ชัดมากๆ แต่ว่า Google ไม่ได้เขียนลงใน annual report เลยนะครับ คือ Google พยายาม วางกับดัก ให้คนใช้ Product ของเขาแล้วเลิกไม่ได้ตลอดกาลพี่คิด
ฮะ
คือ Google Drive
อืม
Google Drive เมื่อกี้ผม
เนี่ยมันเตือนมาให้ซื้อเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนเลยเนี่ย <chuckles>
ผมบอกไปว่า Microsoft เมื่อกี้มันรับฝากข้อมูลสมมติเอาง่ายๆเลย Microsoft รับฝากข้อมูลจากองค์กรใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าบุคคลทั่วไปอ่ะมันไม่ได้ใช้ OneDrive มันไม่ได้ใช้ Microsoft นะครับมันใช้ Google Drive เนี่ยมันไอ้ Google ธรรมดาที่เราใช้กันเนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ Google มันก็โอเคก็ Google Drive ก็ Google Drive อะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เราเราเห็นนะครับว่า Google Drive เนี่ยพยายามหลอกให้คุณเนี่ยมาใช้ฟรีนะครับเช่น
อืม
วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อแพ็กเกจ เอ ไอ Gemini เนี่ยเอาไปเลยหนึ่งเทราไบต์นะครับโอ้โหเอามาทำไมหนึ่งเทราไบต์ใช้ฟรีใช้ฟรีครับเอาไปเลยหนึ่งเดือนสามเดือน
โอ้โฮ เออ
เอาไปเลยอ่ะเอาไปใช้ไปคำถามก็คือนะครับ ถ้าคุณได้ฟรีอ่ะคุณจะไม่เอาเหรอ นะครับเขาก็เอากันหมด นะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นอ่ะหลังจากนั้นพี่คิด ผมไม่เคยเห็นใครนะครับที่ใช้หนึ่งเทราไบต์แล้วลดลงมาใช้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดได้
ถอน เออเออๆโอเค
มันไม่มีอีกแล้ว มันไม่มี
ก็คือโดนหมดนะหลังจากครบให้อ่าไปจำนวนหนึ่ง
โดนหมด
ต้องซื้อหมดอืม
หรือ YouTube Premium พี่คิดผมก็ไม่เคยเห็นใครที่ใช้ YouTube Premium แล้ววนกลับมาใช้ YouTube ธรรมดาเพราะว่าเขาจะทนกับโฆษณาไม่ได้
จริง
แล้วทุกวันนี้คุณก็จะเห็นว่า Google พยายามหลอกล่อให้คุณใช้ YouTube YouTube Premium ฟรีมากคือทำไงก็ได้เอาไปใช้ฟรีไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณติดแล้วหนึ่งครั้ง
อืม
มันมันถอยยากมากพี่คิด
อืม
อืม
พี่เห็นด้วยกับทุกมุมมองที่เทอร์โบพูดเลยอาจจะไม่มีคำถามนี้แต่ว่ากับการการที่เทอร์โบถือทั้งสองตัวเนี่ยหรือตอนนี้ชอบ Google เนี่ย
อืม อืม
มองว่ามันเป็นการ hedge กันและกันไหมว่าวันหนึ่งอาจจะมีใครเพราะวันนี้มันเหมือนคนหนึ่งอยู่ในตลาด
อืม
มันอยู่คนละข้างกันอ่า
อืม
รายย่อยกับองค์กรอะไรเงี้ยหรือว่าไงหรือเทอร์โบแบบกะว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นการ hedge หรอกทั้งคู่เนี่ยจะโตไป ได้ทั้งคู่เลย
ผมว่าโตไปด้วยกันพี่คิดเพราะอย่างที่บอกไปว่า Microsoft เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมมี
อืม
Google กับ Microsoft เป็น choice นะครับแล้วผมเลือก Microsoft เพราะว่าผมชอบที่
อืม
Microsoft เนี่ยเขาเจาะกลุ่มลูกค้าองค์กรมากกว่า Enterprise นะครับซึ่งลูกค้าพวกนี้มันจะมีความยากในการเปลี่ยน
อืม
บริการมันจะไม่เหมือนเราสมมติว่าวันนี้ผมไม่ชอบใช้ YouTube ผมอาจจะลบก็ได้นะครับไม่รู้นะครับมันเปลี่ยนง่ายกว่านะครับแต่พอเราดูพอเราเจอตัว Cloud ตัว Drive ตัวอะไรพวกนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมองว่าเออ Microsoft เนี่ยก็ยึดพื้นที่ฝั่งองค์กรไปส่วน
อืม
Google เนี่ยก็ยึดพื้นที่ฝั่งบุคคลธรรมดาไปผมก็เลยมองว่าเขาน่าจะโตไปด้วยกันแบบนี้มากกว่าพี่คิด
อืม
Follow the money.